สวัสดีนักนิสิตและโยมอาจารย์ เอกมงคลเพชรวงศ์ อาจารย์ประจำวิชาภาวะผู้นำ กับผมพระรัชกร อุตโล รหัสประจำนักศึกษา 685 3501 008 วันนี้กับผมจะมาอธิบายและนำเสนอเรื่อง วิสัยทัศน์ ของผู้นำตามแนวทางพระพุทธศาสนา และเรื่องเจคติและประพฤติกรรมของผู้นำ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอประจำวิชาภาวะผู้นำ นำเสนอแก่โยมอาจารย์เอกมงคลเพชรวงศ์ อาจารย์ประจำวิชาภาวะผู้นำ ผู้นำวิสัยทัศน์ในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงผู้มองเห็นความจริงและเป้าหมายที่ถูกต้อง โดยอาศัยธรรมเป็นแนวทาง ไม่ใช่เพียงเพื่อประโยชน์ส่วนตน แก่ผู้ความสุข ความสงบ และความเจริญของส่วนรวม พระพุทธเจ้าทรงให้ผู้นำมีความสมบัติสำคัญ เช่น การประกอบด้วยสนธิราธรรม มีทาน การให้ ศีล ความประพฤติสุจริต ปริจาคะ การเสียสละ อาชวะ ความซื่อตรง มัทวะ ความอ่อนโยน ตปะ ความเพียร อโกธะ ไม่โกรธ อวิหิงสา ไม่เบียดเบียน ขันติ ความอดทน และอวิโรธ ความยึดมั่นในธรรม มีผู้ที่ได้ให้ความหมายของการเผยแผ่วิสัยทัศน์ไว้ว่า วิชัย ปทุมไทย ได้ให้ความหมายว่า การนำเสนอวิสัยทัศน์ด้วยรูปแบบต่างๆ ต่อผู้เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้รับทราบถึงเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้นจริงในองค์การ สุคน เฮงสังเทีย ได้ให้ความหมายว่าการเผยแผ่วิสัยทัศน์ หมายถึงการสื่อให้คนอื่นเข้าใจในวิสัยทัศน์อย่างชัดเจน เกิดการยอมรับและเต็มใจที่ปฏิบัติงาน รวมถึงการจูงใจกระตุ้นให้ผู้ตามเกิดความเข้าใจต่อวิสัยทัศน์ผ่านการพูด เจคติของผู้นำหมายถึง ความคิด ความเชื่อ และทฤษฎีภายในใจ ผู้นำที่ดีควรที่เจคติทางบวก เช่น คิดเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เห็นคุณค่าของคนรอบข้าง และเชื่อมั่นในทางทำความดี ส่วนประพฤติกรรมของผู้นำ คือการแสดงออกให้เห็นเป็นรูปธรรม ผู้นำที่มีประพฤติกรรมเหมาะสมต่อกล้าแสดงความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ โปร่งใส รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ทีมงาน สรุปผู้ที่มีเจคติที่ถูกต้องและประพฤติกรรมที่เหมาะสม จะสร้างสันฐานความไว้วางใจและนำพาองค์กรและสังคมไปสู่ความสำเร็จ และความสงบสุขได้ครับ และส่วนวิสัยทัศน์ของผู้นำตามแนวพระพุทธศาสนา นั้นก็คือมุ่งสร้างสังคมที่ตั้งอยู่บนความดี ความเป็นธรรม และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เพื่อให้ประชาชนมีความสุขทั้งกายและใจ หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์และความรู้จากคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณครับ